นี่คือเสียงจากคนชายแดน มันทำให้เจ็บปวดเหลือแสน ใครกันจะเข้าใจเราคนชายแดน สิ่งที่สูญเสียไปไม่มีอะไรมาทดแทน
พอไปถึงศูนย์ที่พักพิง ตั้งสติได้ทุกอย่างคือเรื่องจริง จดจำฝังใจในทุกๆสิ่ง พวกมันช่างเลวระยำเลยจริงๆ ตอนที่ดูข่าวทหารและการสูญเสียในวันนั้น ภาพข่าวคุณยายกอดหลาน ไม่รู้เราจะเป็นเช่นไรถ้าตอนนั้นหนีไม่ทัน นี่คือเสียงจากคนชายแดน มันทำให้เจ็บปวดเหลือแสน ใครกันจะเข้าใจเราคนชายแดน สิ่งที่สูญเสียไปไม่มีอะไรมาทดแทน